ตวงตั้งเตานี้เมนูกุ้งเผาสะเดาน้ำปลาหวาน น่ากินมาก ได้ทั้งความเปรี้ยวความหวานความเค็มได้ความกรอบมิติสัมผัสเนี่ยได้หมดเลยค่ะจานนี้เป็นจานที่อร่อยสุดยอดค่ะ เวลาทานสะเดานะคะก็ต้องล้างกันให้ดีๆค่ะแต่จริงๆเนี่ยสะเดาตัวแมลงเขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่อยู่แล้วผักชีก็เป็นอีกหนึ่งพืชนะคะที่ใช้ยาฆ่าแมลงค่ะเพราะฉะนั้น Madame Tuang เลือกใช้ King Stella เวทก้าแบบผงค่ะสามารถใช้ล้างผักหรือผลไม้ได้ถึง ห้าสิบ ครั้งมีส่วนผสมของอะโลเวล่าหรือว่านหางจระเข้ด้วยค่ะทำให้ผักหรือผลไม้ปราศจากสารตกค้างจากยาฆ่าแมลงค่ะ เราจะแช่ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะค่ะเมื่อครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะเราก็จะเอาขึ้นจากน้ำเราก็ล้างน้ำออกอีกหนึ่งรอบค่ะ ตอนนี้ผักก็พร้อมรับประทานแบบสดๆแล้วค่ะ เรามาลวกสะเดากันค่ะใส่เกลือลงไปในน้ำลวกเล็กน้อย เราสามารถที่จะทำสะเดาให้มีกินได้ตลอดปีด้วยรู้ไหมสะเดาเนี่ยเดี๋ยวเราลวกสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและหลังจากนั้นเราจะน็อกในน้ำเย็น เราจะเก็บสะเดาในถุง ซิปล็อกแบบนี้พยายามแผ่ๆแบบนี้ก็จะได้ไม่เปลืองพื้นที่แล้วก็เวลาที่ละลายก็จะละลายง่ายค่ะ เอาไปเข้าช่องแข็งค่ะ ค่ะแล้วก็อันนี้คือสะเดาที่เราลวกเก็บไว้ก่อนที่จะไปรับประทานเนี่ยเราก็จะเอาไปลวกในน้ำเดือดค่ะเรียกว่าลวกให้น้ำแข็งเขาละลายแล้วก็จะได้สะเดาที่เหมือนใหม่ๆเลยค่ะมีสะเดากินได้ตลอดปีค่ะเราก็ได้หอมแดงซอยมาแล้วนะคะเราจะเจียวหอมแดงนี่ ให้น้ำมันเนี่ยยังไม่ร้อนจัดค่ะ ใส่หอมแดงลงไปเลย ค่ะเราก็ ทยอยคนๆให้เจ้าหอมแดงเนี่ยเขาสุกทั่วๆกันนะคะ นี่นะคะ หอมแดงของเราได้แล้ว ค่ะต่อไปหอมเจียวเสร็จแล้วเรามาเจียวกระเทียมค่ะ ไฟอ่อนๆค่ะ ค่อยๆเจียวไป ตอนนี้นะคะกระเทียมของเราเนี่ยก็เหลืองเกือบได้ที่แล้วค่ะแต่ว่าเราจะต้องเอากระเทียม ลงก่อนที่เขาจะเหลืองพอดีค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะสีเข้มเกิน แล้วเราจะทอดพริกค่ะ เราจะทอดพริกแห้งต่อจากกระเทียมค่ะ พริกนี้ใช้เวลาทอดไม่นานค่ะ แป๊บเดียว น้ำมันก็ที่ร้อนจากการทอดกระเทียมค่ะ ไฟอ่อนๆค่ะ ทอดให้พอพริกเขาพองตัวก็พอแล้ว มาทำน้ำปลาหวานค่ะ น้ำปลาหวานก็ทำไม่ยาก เราก็จะมีน้ำตาลปี๊บ เปิดไฟเลย น้ำปลาค่ะ เราก็เคี่ยวให้เขาลดลงสักเล็กน้อยค่ะ เราจะเติมน้ำมะขามเปียก เราก็จะมาตัดกุ้งนะคะ ตอนแรกเลยคือเราจะตัดขาเขาออกไปเลยค่ะ จะได้ไม่รกรุงรัง ตัดขา ตัดหนวดตรงนี้ ตัด ถ้าเขาจะมีถุงดำก็ต้องเอาออก นี่ถุงขี้ เราก็เอากุ้งลงย่างค่ะ เราก็จะย่างให้กุ้งสุกค่ะ กุ้งของเราเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ทาน้ำมันนิดนึง เพื่อความสวยงามถ้าสมมุติว่าไฟด้านเดียวเนี่ยบางครั้งเราต้องหาฝามาครอบเพื่อให้เขาสุกทั้งสองด้าน ย่างด้วยไฟอ่อน ไปแล้ว จัดจานเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ กุ้งเผาสะเดาน้ำปลาหวาน น่ากินมาก เรามาเริ่มกินสะเดาค่ะ สะเดานะคะ หน้านี้เป็นฤดูแห่งสะเดา Madame Tuang ก็ชอบกินแบบอย่างนี้แหละ คือจะต้องรูดสะเดาไว้เยอะๆเลย มาดามว่ากินแบบนี้มันสะใจค่ะ แต่เมนูนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่าน้ำปลาหวานเราใส่น้ำมะขามลงไป แล้วก็สะเดาเนี่ยมันมีกากใยเยอะ เพราะนั้นเนี่ยกินไประวังจุดๆนิดนึงก็คือถ่ายสะดวกค่ะ ต่อไปเราก็จะมีเนื้อกุ้งค่ะ นี่ น้ำปลาหวานแบบนี้เลย หอมเจียว กระเทียมเจียว พริกตามชอบนะคะ แล้วก็จะทานแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชม อืม อร่อยมาก ผู้ชมใครไม่เคยทานสะเดานะมาดามบอกเลยว่าแนะนำมากๆค่ะเพราะว่าสะเดาอร่อยมากแล้วก็มีประโยชน์มากๆค่ะ ก็ในความอร่อยของจานสะเดาน้ำปลาหวานนี่นะคะต้องบอกว่าเราได้ความขมนิดๆค่ะจริงๆขมไม่มากนะ คนที่ชอบชอบก็บอกว่าไม่มากแต่คนที่ไม่ชอบก็บอกว่าอาจจะขมมากค่ะแต่ว่าก็ได้ทั้งความเปรี้ยวความหวานความเค็มนะคะแล้วก็ได้ความกรอบค่ะเพราะฉะนั้นรสสัมผัสมิติสัมผัสเนี่ยได้หมดเลยค่ะจานนี้เป็นจานที่อร่อยสุดยอดค่ะ แล้วจะมีเมนูอื่นๆมาฝากกันอีกนะคะฝากติดตามอ้วงตั้งเตากันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนบาย อร่อยมาก